ครับสวัสดีครับผมท้าวคำผงอีสาน ยูทูป กลับมาแล้วนะครับ มามือนี้วันที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาเบิงแนวทางการปลูกทุเรียนยกโคกครับ ไปเบิงนะครับผม คุณละครับพี่น้องผู้ที่มีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญ นะครับ ผมสิพาพี่น้องไปสอบถามว่าวิธี แนวการเฮ็ดการทำของเพิ่นเพิ่นใส่ ระบบแบบใดวิธีเฮ็ดแบบใดไปแล้วครับผม ครับสวัสดีครับผม ผมอีสาน ยูทูป ครับ กะ
ครับสวัสดีครับ
อยากหูครับแนะนำตัวจังหน่อยนะครับ
อ่าผมสมยศนะครับอ่าบ้านคำกลางการอ่า เป็นตัวอย่างในการปลูกทุเรียนในนานะครับ แบบยกโคกครับ
ครับตอนนี้ครับคุณสมยศครับ แนวการเฮ็ดตอนนี้เป็นรูปแบบยกโค่นแม่นบ่
ครับผม
บางบางบางรูปแบบก็จะเป็นแนวยาวแม่นบ่
อ่าครับผมใช่
แต่แนวนี้ของคุณสมยศนี่เฮ็ดแนวโพ่นแบบแบบแนวโพ่นเนาะแนวโค่นแบบทรงกลมแม่นบ่
ครับครับครับ ครับ
เอ่อ
อันนี้อันนี้ยกยกคนแบบปลูกต้นคู่นะครับ
ต้นคู่บ่ครับ
การ ครับการปลูกทุเรียนนะครับ พื้นฐานต้องดีนะครับ ถ้าพื้นฐานดีเนี่ยเราเราเรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทุเรียนเราไม่ตายและโตเร็ว การทำแบบนี้ทุเรียนเราสามปีเนี่ยมีลูกเลย
อืมครับผม
นะครับการการยกโคนขึ้นมานะครับ เพื่อทุเรียนเติบโตดีนะครับรากไม่เน่านะครับ แต่ว่าต้นทุนจะสูงนิดนึงนะครับ
ครับ การยกโค่นนะครับสอบถามคุณสมยศอีกหนึ่งครับว่าการยกโค่นขึ้นมาเนี่ย คุณสมยศ ได้จกหลุมลงไปบ่ครับ
อ่าอยู่อยู่อยู่ที่ พื้นที่ทำเลนะครับว่า ใต้ดินเนี่ยหินดานเนี่ยมันลึกไหมแต่ถ้าหินดานลึกเราเราก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องใช้แมคโคร
อืม
อ่า
ขุด
อ่าไม่ไม่ต้องใช้แมคโครล้วงลงไปนะครับแต่อันนี้หินดานมันตื้นนะครับ ก่อนที่เราจะอ่ายกโคนนะครับหินดานตื้นเราก็เอามือแมคโครเนี่ยเจาะหินดานให้มันทะลุก่อน
อืม
แล้วเราก็ยกโคนขึ้นมานะครับ
ตอนนี้พื้นที่ที่กำลังทำการตอนนี้อยู่พื้นที่อยู่บ้านใดครับนี่
อ่าบ้านหนองทับนะครับ
ตำบล
อ่า
เก่าขาม
ตำบลเก่าขามครับ
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับพี่น้องครับจะ
อันอันนี้เป็นแหล่งที่สามนะครับที่ที่ที่ผมได้ทำเป็นสวนที่สามนะครับที่ได้ออกรูปแบบนะฮะในการยกโคนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสวนของของคุณพี่ อัมพรนะครับผมก็ มารับงานทำทำให้พี่น้องเพื่อให้ทุเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม
นะ พื้นฐานดี
อ่าแปลงนี้เป็นแปลงที่สามของคุณสมยศ
แปลงที่สามครับ
แปลงที่สามที่ดำเนินการในรูปแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับ อ่าแปลงนี้เจอหินดานลึกบ่ครับ
อ่าหินดานอยู่ประมาณเมตรเดียวครับ
เม็ดเดียว
เมตรเดียวครับ
และที่เอาโค่นยกขึ้นนี่ทั้งใต้ได้จกหลุมลงบ่
อ่าจกจกครับจกจก
จกอยู่แม่นบ่
ครับอ่าครับว่า
อ่า
อ่า เราจกไปถึงหินดานเสร็จแล้วเราก็เจาะทะลุหินดานลงไปอีก
นี่คุณสมยศนี่ใส่แนวความกว้างเท่าไหร่ครับ
นะครับ แปดคูณแปดครับผม
แปดคูณแปด
อ่า
ปลูกคู่เป็นบ่ครับ
ตรงกลางนะแต่อ่าปลูกต้นคู่ครับ ตรงกลาง
ปลูกต้นคู่
เราจะยกโคนลักษณะวงรีนะครับ
วงลี
ครับเพราะเราปลูกต้นคู่
ครับผม
แต่ถ้าเราปลูกต้นเดี่ยว เราสามารถทำแบบวงกลมได้เลย
วงกลมได้เลยเอ่อ
อ่าครับ นี่ต้นคู่
อ่าให้คุณสมยศ พาขึ้นไปเบิ่งแนว หลังของโคนนะครับไปแล้วครับผมไปวันน้ำกันเนาะ
ครับผม ครับ
อืมอ่าเบิ่งรูปแบบแบบดินนะครับดินนี่อ่าอยู่ในค่อนข้าง
โอ้โหดินดินเนี่ยนะครับ
สวยบ่หรือสมบูรณ์บ่ครับดิน
ดินสมบูรณ์มากครับ ดินนี่คือดินสมบูรณ์มากนะครับ ดินแบบ
อืม
จริงๆแล้วปลูกไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็รอดนะครับไม่ต้องรองพื้นรองอะไรมากเลยนะครับนะครับ
อ๋อ
ปลูกได้เลยนะครับ ดินแบบนี้นะครับ
อืม
แต่วิธีการปลูกให้ดีที่สุดเราก็ต้องรองพื้นนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะขึ้นไปข้างบนเลยครับ
ครับ
ข้างหลังโค่นนี่ความกว้างสีอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ครับ
อ่าน่าจะประมาณประมาณอันนี้ประมาณสามเมตร
เอ่อสองเมตรคูณสามเมตรนะประมาณนะคุณสมยศเนาะ
อ่าใช่ครับสองเมตรคูณสามเมตรนะครับ
เออ นี่เบิ้งเบิ้งนะครับ
ครับ
นี่นี่ผมจากผมไปหาคุณสมยศนี่ประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างก็จะอยู่ประมาณสองเมตรเนาะคุณสมยศเนาะ
สาม ปลูกต้นคู่เราก็จะเว้นระยะเมตรยี่สิบนะฮะ
เออ เออต้นห่างกันเมตรยี่สิบป่ะครับ
เมตรยี่สิบครับ
อืมเมตรยี่สิบ
ครับ อันนี้เป็นนาจริงนะครับ พี่น้องทุ่งนา
ครับพี่น้องผมจะให้เบิ้งนะครับเป็นทีหน้าอีหลีครับเป็นทีหน้าทีลุ่มอีหลีครับคุณสมยศบอกว่าสามารถยกโค่นขึ้นดัดแปลงจากทีหน้ามาเป็นสวนทุเรียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ครับคุณสมยศ
ครับถูกต้องครับ
เออนี่ครับที่หน้าอีหลีนี่ครับพี่น้อง
ครับ
โอ้โหนะเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง แปลงนี่จังไรครับผม
อ่าสองไร่ครับสองไร่นะครับทำไมเราที่สองไร่ถ้าเราปลูกต้นเดี่ยว
สอง ครับ
เราจะได้แค่ห้าสิบต้น
ครับ
นะครับ ทีนี้เราต้องการจำนวนนะฮะเพิ่มเพิ่มปริมาณ
อืม
นะครับ ในเนื้อที่สองไร่ เราอยากได้ร้อยต้น
โอ้
ครับ นะเราเราเราปลูกต้นคู่
ถ้าถ้าต้นเดียวหนึ่งไร่ได้กี่ต้นครับ
ยี่สิบห้าต้นครับ
ยี่สิบห้าต้น
อ่าสองไร่ห้าสิบต้นครับ
เออ
นะเราเราอยากได้ร้อยต้น
อ๋อ
เพื่อเพื่อที่สองไร่เราจะทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ
ไม่ไม่เอ่อเอ่อถ้าสองไร่ห้าสิบต้น ถ้าปลูกต้นเดียว
ใช่ครับ
ถ้าปลูกคู่
หนึ่งร้อยต้น
สองไร่ได้หนึ่งร้อยต้นโอ้โหเหตุผลครับเหตุผล
ครับ นะ สองไร่ เราต้องการเพิ่มผลผลิตแล้วเราจะทำให้ที่สองไร่เนี่ยเกิด อ่ามูลค่าได้ได้ปริมาณได้เพิ่มมูลค่าให้มากที่สุดนะครับ
เออ เพราะพื้นที่เท่าหน่อยเนาะแมนครับ
อ่าพื้นที่น้อย ถ้าเราปลูกร้อยต้นเท่ากับเรามีที่ ร้อยต้นเนี่ยเราต้องปลูกถึงสี่ไร่แต่เรามีสองไร่ใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งถ้าเราปลูกต้นเดียวสมมุติว่าต้นหนึ่งอ่ามีร้อยลูก
ครับ
นะครับ ก็ห้าห้าสิบต้นต้นละร้อยลูกนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเรามีต้นคู่มันจะได้ร้อยห้าสิบลูกต่อต่อหนึ่งหนึ่งโคน
ต่อหนึ่งโคน
อ่าครับผม
มันจะมีสองต้น
ใช่สองต้น
ครับ
มันก็จะแบ่งเบาภาระไม่หนักมาก
ครับ
นะครับอ่าอย่างต้นหนึ่งเอาไว้ร้อยลูก มันก็ทำให้ต้นโทรมเยอะไป
อืม
นะครับเราก็แบ่งต้นให้มันมีเจ็ดสิบห้าลูกต่อหนึ่งต้น
ครับผม
แล้วเราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มอีกห้าสิบลูก
ครับ เอาสอบถามคุณสมยศครับว่า พื้นฐานคุณสมยศมีบ่และกะคุณสมยศเป็นคนพื้นที่อยู่จังหวัดใดครับ
อ่าผมผมอยู่จันทบุรีครับ
โอ้โหสมพ่อ
มามาได้เมียอยู่
น้ำยืน
น้ำยืนจังหวัดอุบลเนี่ยครับมามานี่ก็ตั้งใจมาทำสวนทุเรียนโดยตรงเลยครับ
ครับผม ครับ
นะครับ อ่าทำงานอยู่ที่บ้านผมเนาะเมียผมมาอยู่ด้วย แต่ว่ามีที่อยู่นี่
ครับ
เมียก็คิดถึงบ้าน หาพี่หาน้องปีหนึ่งมาหาพี่หาน้องหมดทีละสองสามหมื่นนะครับ
อืม
ไม่ได้มาปีปีมาสองครั้งนะครับ
ครับ
ผมว่าโอ้แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ
อืม ครับ
เมียชวนเมียกลับมาบ้าน แต่มามีเงื่อนไขอย่างเดียวต้องปลูกทุเรียนทำสวนเท่านั้นเพราะผมมีที่แค่สิบไร่
ครับ
ที่สิบไร่ปลูกมันก็เลี้ยงครอบครัวไม่ได้
ครับ
นะครับทำนาก็เลี้ยงครอบครัวไม่ได้ เพราะว่าที่มันเป็นนาไม่สามารถไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ว่างั้นเถอะนะ
ครับผม อา อืม
นะครับ ในในในพื้นที่แค่สิบไร่
ครับ
ถ้าปลูกทุเรียนสิบไร่เนี่ยครับ เลี้ยงได้ครับ
ครับผม
สามารถมีเงินส่งลูกเรียนได้
ครับผม
ครับ
ครับ คุณสมยศครับ แปลงนี้เดิมแล้วเป็นพื้นที่ปลูก
ตรงนี้ก็ทาง
ปลูกมัน
เดิมทีแล้วเนี่ยจะของเขาหน้าเดิมทีน่าจะทำนาแล้วก็จะมาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับปลูกหญ้า
ครับ อืม ครับผม
นะครับ เดิมทีทำนาใช่ไหม
ครับ
ทำนาเนาะ
ครับ
ทำนา
ที่สูงหน่อยก็มาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับ
อ่าครับทีนี้ก็ที่แกก็เยอะเนาะแกเยอะแยะเลยเป็นนาทั้งนั้นเลยก็แบ่งสักสองไร่นะครับเพื่อมาทำอ่าพืชเศรษฐกิจของประเทศเรา
ครับ ครับ ครับผม
ครับ ในการปลูกทุเรียน
ถ้าปลูกถ้าปลูกมันก็บ่ได้หลายดอกผมว่านี่เนาะ ตกไปไร่ละจักบาทดอก
อ่า ปลูกมันก็น่าจะได้ประมาณสองหมื่น
เอ่อ ไร่ละหมื่น แต่ปลูกทุเรียนครับ สองไร่ตกไปอยู่
แหมถ้า
<laughs>
ถ้าได้ได้ผลเนาะสองไร่เนี่ยร้อยต้นเนี่ยนะครับ
ครับผมครับผม ครับ
สามารถมีโอกาสได้ถึงปีละล้านนะครับ
โอ้โห
ทุเรียนราคานี้นะครับ
น่าสนนะครับ น่าสนครับพี่น้อง ครับ คุณสมยศครับ จากนี้ก็สิให้คุณสมยศเนี่ยพาไปเบิ่งการจกแต่ละโค่นแต่ละโค่นนะครับ เพิ่นใส่วิธีจกจังไดจกไปเลิกซ้ำใดครับ
ครับ ครับครับเชิญครับเชิญ
ไปนำกันนะครับ ไปแล้วครับผม
นี่ก็จะสูงหน่อย
ครับผม ไปแล้วครับผมพี่น้อง อยากหูอยากเห็นแล้วครับพี่น้องครับ ผม ไปนำกันเลยครับ ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กะอย่าลืมกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนำแน่พี่น้องและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อสิได้รับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่ครับผมอีสาน ยูทูป ติดตามนะครับอ่าเกษตร อีสานเฮานะครับ มาเบิ่งวิธีการปลูกทุเรียน รูปแบบการยกโค่นนะครับ พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม เป็นรูปแบบแนวทาง เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับถ้าพี่น้องสนใจ อยากปลูกทุเรียนนะครับ กะ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรคุณสมยศให้พี่น้องได้เบิ่งเออได้เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรคุณสมยศ ลงไปต้นต้นคลิปให้พี่น้องได้ติดต่อและก็สอบถามคุณสมยศนะครับเด้อ ไปเบิ่งแนวทางกันครับ อ่ามาทาง ออกออกออกทางรอบด้านไหมครับผม เดิมที่แล้วเป็นพื้นที่ให้ อยาก สูงสูงกว่าที่หน้าน้อยนึงนะครับปลูกหญ้าโน่นๆเข้ามาแน่ นะครับ นี่ก็เพิ่นมีวิธีปักหลุม ปัก หมายแล้วก็มาร์กไว้นะครับพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ด เป็นธงไว้นะครับ ปักธงไว้เป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้กำลังเอาต้นตอไม้ออกครับผม ครับผมคุณสมยศมาอีกคือตอนนี้กกำลังสิจกหลุมบ่ครับ
อ่าใช่ครับเอาตอไม้ออกก่อนครับผมตอไม้
เอาตอไม้ออกก่อนเป็นบ่
อันนี้เราสังเกตนะฮะอันนี้ทีมงานนี่คือผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์นะครับ
ผู้เชี่ยวชาญอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมเออครับสวัสดีครับ
ครับผู้เชี่ยวชาญในการเออนะครับ ดูนะครับดูนะ อันนี้ฝีมืออ่าผู้เชี่ยวชาญ
ฝีมือครับฝีมือ
ตรงนี้แล้วก็หลังให้เสมอกัน
เออครับ
การที่หลังทำให้ไหลอ่าเสมอกันเนี่ย มัน
อืม
มันมีผลประโยชน์ตรงที่เวลาเราเปิดน้ำน้ำจะออกเสมอกัน
ต้องให้หลังเสมอกันเลยป่ะครับ
ใช่ครับ น้ำจะออกเสมอกันทุกคนการ
เอ อ
ถ้าระดับต่ำมั่งออกแรงมั่งอีกคนนึงไม่ออกมีปัญหาในการเจริญเติบโต
เออ เวลาเขาหน้าว่างนะว่างระดับน้ำมันเสมอกันเลย
ใช่ครับอ่าเพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญคือว่าผมรับงานนะครับทำงาน
ครับผม โอ้ เออยอมรับยอมรับโอ้ <laughs> ฝีมือฝีมือสุดยอด
ติดต่อได้นะครับ
<laughs>
อ่าทางช่องอ่า
อีสาน
อีสานนะครับ
อีสาน ยูทูบ
ครับ
อีสาน ยูทูบ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
อ่าผมศูนย์แปดสาม สามเจ็ดสอง สี่เจ็ดสามเจ็ดครับแล้วก็เบอร์โทรคุณสมยศครับผม
ศูนย์เก้าแปด แปดเก้าสามหก สองหนึ่งแปดนะครับติดต่อทำโคนทุเรียนอ่ารับงานทำงาน
ครับผมสามารถติดต่อเนาะ ครับผม
ขั้นพื้นฐานในการปลูกทุเรียนนะครับ
ครับ อืมอืม
ที่จะทำให้ได้ผล
เอาครับบานที่มาเบิงมาเบิง
เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์
มาเบิงอ่าแนวแนวทางการ ว่างหลุมก่อนสีเอาโยโคนนี่
อ่านะครับ
ว่างประมาณนี้แม่นบ่ครับคุณสมยศ
ครับอันนี้เราเช็คหินดานก่อนครับ
อ่าเช็คหินดานก่อน
เพราะพื้นที่เนี้ยนาเนี่ยมันจะหินดานจะตื้นนะครับ
ครับผม
หินดานจะตื้น นะครับ อ่า อันนี้เราเช็คหินดานก่อน
เช็คหินดานก่อนบ่
อ่าเช็คก่อนว่า
ก้น ก้นก้นหลุมก้นโคนแม่นบ่ครับ
อ่าใช่ครับ
เอ่อ
ครับ อ่าเช็คหินดาน
เช็คหินดานก่อนนะครับ
อ่าครับ
พื้นที่แปลงนี่ประมาณลึกประมาณเมตรกว่าหรือหรือสองเมตรบ่หรือเมตรกว่าหรือเมตรบ่
เม็ดเดียวฮะอ่าอ่าที่ทั่วไปเนี่ยจะเม็ดเดียวแต่ว่าอาจจะไม่เสมอกันนะครับ
เมตรเดียวเนาะ เออ
อ่า
อืม
ครับอันนี้อันนี้เราจะเช็คระยะประมาณอ่าไม่เกินสองเมตร
ไม่เกินสองเมตร
ครับ
เราจะเช็คเอ่อหลุมก้นหลุมว่าหินดานลึกประมาณไม่เกินสองเมตร
อ่าไม่เกินขึ้นมาอีกเมตรเมตรห้าสิบมันจะพอดี
เออ พอดี
อ่าครับ
อ่า
แต่ถ้าเราไม่ยกโคนก็ก็ไม่ดีเท่าไหร่
เอ่อ
ครับ
อ่ะ
เราก็กบ
จากนี้ก็มีการกบกบหลุมมาครับบานนี้
ครับครับ
กบหลุมนะครับต้องกบหลุม
อ่า
เอ่อ
ครับ เป็นการรองพื้นไปในตัวเลยครับเอาหน้าดินลงไปเนี่ยครับ
โอ้เอาหนาดินลงไปร่องพื้นเลย
ครับเอาหน้าดินลงไปรอง ทุเรียนท่านจะงามตลอดห้าหกปีเลยครับ
อ๋อ ถ้าเหตุผลที่เฮ็ดแบบนี้เพื่ออย่างครับ
อ่าต้องการรอดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สามปีให้ได้ลูก
สามปีได้ลูกอายุก็ต้องยืน
ครับ ครับอายุยืนนะฮะอายุไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้บางบางสวนนะครับทำให้ต้นทุเรียนยืนตายห้าปีหกปีมีลูกแล้วก็ยืนตายเพราะอะไรเพราะเพราะว่ามันไปถึงหินดานมันตั้งอยู่ไปไม่ได้
อ่า อ๋อ
ร้อนนะครับทุเรียนก็จะแห้งตายยืนยืนต้นตายเลย
อืม เออเพราะว่าลากแก้วเข้าไปไม่ได้
ใช่ครับ
อันนี้ลากแก้วลงได้ลึก
ได้ลึกครับอันนี้พอเพียงแล้วครับ
โอ้โห
อายุยืนถึงห้าสิบปี
ห้าสิบปีครับ
ครับ การปลูกทุเรียนไม่ได้ปลูกกันอ่าบ่อยๆหรือว่าอะไรนะครับการทำแล้ว
โอกาสแก้โตนั้นมีน้อย
มีน้อยครับ
โอกาสแก้โตนั้นมีน้อยนะครับ
<laughs> ครับเออ
โอกาสแก้ตัวนั้นมีน้อยจริงๆนะครับเพราะว่าการทำทุเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะแก้ได้ปีละครั้ง
ครับ อ่าไม่ได้ไม่ได้
เออ
วันต่อไปท่านปลูกแล้วถ้าจะเอาไมคโครเดินเข้ามาก็ไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้แล้ว
จะมาขุดจะมาเออลำบากมากครับ
อืม
อันนี้จบเลย
อื
แล้วการการทำแบบนี้นะครับหนึ่งการเก็บความชื้นนะครับ และไอ้ที่เรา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 ล้วงไปน้ำจะไปลงตรงนั้นมันจะทำให้ชื้นตลอดมันจะทำให้มีน้ำน้ำ
เก็บ เก็บน้ำได้เก็บน้ำได้เออ
อ่าเก็บน้ำได้ครับเก็บน้ำถึงเวลา
หน้าแล้งมันก็จะมีความชื้น
ถูก
เออ
ปกติจะสองวันลดใช่ไหมครับบางทีเรามีธุระสามสี่วันทุเรียนเราก็ยังไม่โทรมเพราะว่ามันสามารถอ่ากิน
ครับ เอ๊ะไม่สวยไหมครับที่มีมันจะมีการเก็บน้ำและอุ้มน้ำทำให้รากเน่าเกี่ยวกันไหม
มีมีเกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยวแต่ว่าแต่กว่าจะถึงระดับนั้นคือทุเรียนเนี่ยจะต้นใหญ่แล้ว
เออ ต้นใหญ่แล้วโตแล้ว
อ่าทุเรียนโตแล้วไม่มีปัญหาครับ
โอ้
การรากเน่าตายการอะไรคือทุเรียนเล็กแล้วก็แฉะเกินไปน้ำท่วมน้ำอะไร
ในในส่วนที่มีผลเสียบอกว่ามีน้ำขังในหลุมไม่มีแล้ว
อ่า ครับ
เพราะว่าทุเรียนต้นใหญ่แล้วโตแล้วครับโอ
ครับผมอ่าโตแล้วไม่มีแล้วครับยังไม่มีแล้ว
้ ครับผม
แล้วแล้วก็ยกโคนเนี่ยมันสามารถระบายน้ำได้ดีทำให้รากรากฝอยรากแก้วรากอะไรที่มันรากอากาศนั้นจะอยู่ข้างบนนะน้ำไม่มีสิทธิ์ขึ้นจะไปแช่ไปขังไปทำให้มันเน่า
เออ เออครับ เออพอแล้วยกโคนขึ้น
ใช่ครับ
เออ
แต่ถ้าเราปลูกพื้นที่ราบเนี่ยมัน
เออ
คนอีสานเขาเรียกมันหึม
มันหึมครับ
<laughs> ครับผมอ่า ต่อไปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับติดตามของ
ช่อง
ช่องอีสานยูทูบ
อีสาน ครับ
อ่าของคุณอัมพรคำผงนะครับติดตามขั้นตอนต่อไปการวางท่อการวางระบบน้ำการปลูกการรองก้นหลุมนะครับอ่าทางทางช่องจะถ่ายทอดความรู้หรือประสบการณ์ให้กับพี่น้องเรื่อยๆนะครับ กับคนที่ ปลูกทุเรียนในนาหรือสนใจอยากปลูก
คนที่สนใจอยากปลูกทุเรียน
อ่าครับผม
ให้ติดตามช่องอีสาน ยูทูบไว้นะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม ขั้นตอนคือตอนนี้คือขั้นตอนเริ่มต้น
เริ่มต้นน้ำหนึ่งฮะน้ำหนึ่งดีน้ำหนึ่งได้ต่อไปสวยหรูครับ
ครับผม เริ่มต้นตอนนี้คือเห็ดโคน
ครับ
ขั้นตอนขั้นตอนที่สองต่อไปคือการวางท่อระบบน้ำครับผม
วางระบบน้ำอ่าครับ ครับ ขั้นตอนที่สามก็คือรองก้นหลุม
ครับ
ขั้นตอนที่สี่ถึงจะมาปลูกนะครับนะ
ครับ โอ้มีอีกหลายขั้นตอนนะครับก็จะปลูกได้เนาะ
อ่า อ่าครับผม
เอ อ
เราต้องการรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราไม่ต้องการอ่า รอดก็เอาไม่รอดก็เอาเราไม่ทำอย่างนั้นอ่าครับปลูกร้อยต้นเราต้องเหลือร้อยต้น
เออ เออ
ครับ
ครับผม
นี่นี่นะครับ
อะไรครับคุณสมยศ
อ่าหินดานมันตื้นเห็นไหมครับเนี่ย
เอ่อครับท่านผู้ชมครับผมจะพามาเบิงการจก อ่าพ่อหินดานนะครับเจอหินดานตื้นๆนะครับ
เนี่ยหินดานเนี่ย นะครับ
ถ้าพ่อหินดานตื้นๆเนี่ยนี่เขาจะเจอปัญหาในไหนของคุณสมยศ
ถ้า อ่า ก็คือเราปลูกไปอ่าทุเรียนได้อายุห้าหกปีก็ตายครับเพราะมันไปตั้งมันไปไหนไม่ได้
ตายโอ้ มันลึกลึกแค่ห้าสิบเส้นเองเนาะ
หน้าหน้าแล้งเนี่ยจะร้อนมาก
ครับผม
นะหินดานจะทำให้เกิดความร้อน
เออ
ครับทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับ
อ๋อนี่ครับ เจอหินดานตื้นๆนะครับพี่น้อง โอ้ยครับ แบบนี้ต้องแก้แก้แบบวิธีไหนครับ
แก้แก้ด้วยการเนี่ยเราเอาไมโครเนี่ย
แมคโครจกลงไป
จงลงไปนะครับแล้วเราก็ยกโคนขึ้นมา
เออ อ๋อครับผม
อ่า ไอ้อย่างเงี้ยปลูกร้อยต้นตายร้อยต้นเนี่ยอย่างเงี้ยปลูกในที่เนี่ย
อ๋อ ขาบขุดหลุม
ใช่ครับ
ครับผม
ดินในนานะครับ นี่เป็นดินนา นี่เป็นดินทรายนะครับ การปลูกทุเรียนในดินทรายนะเนี่ยดินทรายนะครับ ดินทรายก็ดินทรายภูเขาไฟนะครับ พี่น้อง เพราะว่าปล่องภูเขาไฟอยู่ห่างจาก ที่ปลูกทุเรียนเนี่ย
อันนี้เป็นดินทรายภูเขาไฟบ่
ครับ ดินทรายภูเขาไฟครับ
มันเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับ
นี่นะครับ เป็นดินทรายนะครับ พี่น้องปลูกนี่เป็นทุเรียนดินทรายนะฮะเนี่ย
อืม
อันนี้ทรายหน้าดินจะมีปุ๋ยมีแร่ธาตุจะดำปึ๊ดเลยนะครับ
อืม
เห็นไหม แร่ธาตุสารอาหารเนี่ย
อืม
สีดำหมดเลย
ครับ
สุดยอด อันนี้ปลูกแบบไม่ต้องใส่อะไรนี่ปลูกขึ้นโตเลยนะครับ
เอ่อดินดำเนาะ
อ่า ดินดำนี่เนี่ยครับ
ออกดำดำเป็นเหมือนคือกันครับเอ่อมันจะมี
อ่า อันนี้หน้าดินเนี่ย อ่า
ธาตุอาหารและมีปุ๋ยของมันอยู่เนี่ย
ถูกถูกถูกครับมีแร่ธาตุนะครับ
เออนี่ครับ มีแร่ธาตุมีอาหาร
นะฮะอ่า
นี่ครับนี่
ดินดำนะฮะ
เหมาะสำหรับปลูกทุเรียนไหมครับคุณสมยศ
เหมาะครับสำหรับผมเหมาะครับนะครับ
เออ
แล้วทุเรียนจะทำให้รสชาติดีนะครับ รสชาติดีมาก อ่า ไม่แพ้กับดินแดง
อืม
นะครับ เนี่ย ดินทรายภูเขาไฟ จะบอกว่าไม่ใช่กับปล่องภูเขาไฟอยู่ไม่เกินห้าโลนี่ครับ
<laughs> อืม
นะดินทราย อันนี้อันนี้
อ่าดินทรายถ้าเฮาเฮ็ดถูกลักษณะถูกวิธีมันก็ได้แม่นบ่คุณสมยศ
อันนี้เป็นดินชั้นล่าง ครับ เนี่ย อันนี้ดินชั้นล่าง
เอา เบิ่งเบิ่งชั้นล่างนะครับเบิ่งผิวดินชั้นล่างเอานี่คุณสมยศนี่พื้นเลยนะ
อ่า ครับอ่า ในพื้นเนี่ยจะเป็นแดงๆนี้นะ
อืม นี่ครับ
ครับ
อืม
นี่เรียกว่าดินทรายภูเขาไฟนะครับ มันจะมีสองลักษณะอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ที่มันเป็นเนินเป็นเขาเป็นดินแดงๆนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าดินแดงดินแดงภูเขาไฟ
ดินแดง
ครับเทือกภูเขาไฟเหมือนกัน
อันนี้เป็นเป็นดินทรายคือภูเขาไฟ
ครับ
โอ้
ดำเห็นไหม
กะตามความเข้าใจกับพี่น้องเนาะที่คิด
ครับ
อยากปลูกเนาะ
ครับ
ก็ให้เบิ่งดินก็สามารถปลูกได้แม่นบ่ครับคุณสมยศนี่
ปลูกได้ครับ ปลูกได้ครับ
อืม
ทุเรียนจะเติบโตได้ดีด้วยครับเนี่ย
เอ้า
นะทุเรียนเนี่ยจะระบายน้ำได้ดีทรายแบบนี้นะครับ
ครับผม
อ่า จะจะไม่ทำให้แฉะ ไม่ทำให้หึมเนาะ
ครับผม
อ่า จะจะไม่ทำให้ทุเรียนรากเน่าดินแบบเนี้ยนะครับ
อ่าสอบถามคุณสมยศอีกนะครับว่า การปลูก ทุเรียนในดินทรายนี่ เราต้องมีการเตรียมการอีหยังขึ้น ไว้แน่ครับ
อ่า เตรียมการในขั้นไหนขั้นแรกก็คือต้องยกโคนแบบนี้ครับ
อืม
ขั้นที่สองเราก็วางระบบระบบน้ำ
ครับ
นะครับ ขั้นที่สามเราก็อ่าลองก้นหลุม ขั้นที่สี่เราถึงเอาต้นพันธุ์มาปลูก
ร่องก้นหลุมนี่เขาเตรียมหยังแน่ครับคุณสมยศ
นะครับ ก้นหลุมก็มีเช่น มีแกบ มีขี้วัวนะครับ มีโฟลดาน อ่ามีปูนขาว
เอ่อ ครับ
นะครับ แล้วแต่ที่จะใส่แล้วแต่วิชาที่
แกบนี่แกบประมาณใดครับ
แกบประมาณอ่ ครึ่งถังสีนะถังสียี่สิบลิตรเราเนี่ยนะ
อืม
ครึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งหลุมหนึ่งโคนนะครับ
ลามาผสมกับดิน
ผสมกับดิน ห้าผสมกับดิน
ส่วนส่วนหนึ่งต่อส่วนหนึ่งบ่หรือจังได
กับกับแกลบ อ่า เรา เราจะ ให้ดินเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบนะดินหกสิบนะครับ
เออ
แกลบยี่สิบขี้วัวยี่สิบ
อ๋อ
นะครับอ่าคนใส่กันนะครับ
ครับผม
ถ้าเราถ้าเราใช้ไม่เป็นนะครับในการใช้ขี้วัวไม่ถูกต้องไม่เป็นในการใช้แกลบไม่เป็นเนี่ยมันจะทำให้ทุเรียน รากเปื่อยเน่าตาย นะฮะส่วนผสมสำคัญนะครับในการในการที่จะจะปลูกแบบนี้บางคนคือ
อืม ครับ
ปลูกเลยก็ได้นะครับเพราะว่า
อืม
เขาไม่มีความรู้ในการใช้แกลบหรือใช้ขี้วัว
อืม
นะครับทำไมถึงตาย คือคุณใช้ในปริมาณที่มากก็ทำให้ทุเรียนตาย
ครับที่นี่คุณสมยศ
นะครับทั้งแกลบทั้งขี้วัว
คุณสมยศครับ อ่า สอบถามอีกนะครับ เพื่อเป็น อ่า แนวความรู้ให้กับผู้ที่กำลังได้รับชมคลิป ช่องอีสาน ยูทูบ อยู่ในตอนนี้นะครับ
ครับ
แกบนี่เฮาเป็นแกบใหม่หรือแกบเก่า
แกบใหม่ครับแกบใหม่
แกบใหม่ได้
แกบใหม่ก็ได้แกบแกบเก่าก็ได้แต่
เออ และขี้งัวนะครับ
แต่แกบเนี่ยผมจะบอกพี่น้องนะครับอย่างผมเนี่ยเข้าใจเองว่าแกบเนี่ยมันมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ
อืม
หนึ่งทำให้ร้อนร้อนมาก
เออ
จนกระทั่งรากเปื่อยเน่าตายสุกไปเลยแกบ
อืม
นะครับถ้าเราใส่ปริมาณที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
สองมันสามารถทำให้เกิดความเย็น
เย็นได้
อ่าเย็นได้
มีทั้งร้อนมีทั้งเย็นอีก
ถูกแกบถ้าเราใส่ให้ถูกใส่ให้ร้อนมันก็ร้อน
อืม อืม
ใส่ให้มันเย็นมันก็จะเย็น
อ่า ยกตัวอย่างคือเย็น
ครับ
เย็นนี่คือ
แต่การทำทุเรียนนี่เย็นเนี่ยมันจะเย็นชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเลยนะครับ
เออครับผม
นะฮะ
อ่ะ อยากฝากที่ยังไปถึงพี่น้องที่มีพื้นที่เป็นดินทรายนะครับ อยากให้คุณสมยศนี่ อธิบายและก็ทำความเข้าใจครับพี่น้องที่คิดจะปลูกทุเรียนอยู่แต่ว่าพื้นที่เจ้าของเป็นดินทรายนะครับ
ครับ อันนี้อันนี้ผมอยากให้ มันมันยังไงอ่ะที่ที่อธิบายไปมัน หรือใครอยากปลูกจริงๆให้โทรมาสอบถามนะครับทางช่อง อ่าอีสาน ยูทูบ
ครับหรือเบอร์โทรคุณสมยศครับ
นะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า สาม หก สอง หนึ่ง แปด นะครับเบอร์ทางช่องเบอร์
ครับ ศูนย์แปดสาม สามเจ็ดสอง สี่เจ็ดสามเจ็ด ครับ
ครับโทรมาสอบถามรายละเอียดเป็นเคสๆไปนะครับสำหรับคนที่จะปลูกจริงๆเราพร้อมให้
ครับ
วิธีการแนะแนวหรือไปดูให้
อื
นะไปไปไปถึงพื้นที่ให้เลยนะครับ
ม ลงพื้นที่ให้เลย
ลงพื้นที่ให้เลยครับ
โอ้โห
อ่าอ่าอย่างเงี้ยผมก็ลงพื้นที่เลยครับเนี่ย
อ่า นี่ก็ลงพื้นที่จริงนะครับคุณสมยศ
ครับ อ่า
มาพื้นที่ของ อ่า
อัมพร
อัมพรนะครับ
ครับ
มาพื้นที่ของคุณอัมพรนะครับ หรือว่าพื้นที่ของช่องอีสาน ยูทูบ ครับผม
ครับ
ก็ได้ อ่า ความแนะนำและก็ไว้วางใจคุณสมยศเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ
ครับ
ทุเรียนตอนนี้ก็ออกอยู่นะครับเนาะคุณสมยศเนาะครับผม
ครับขายขายหมดแล้วปีนี้ทุเรียนสามปีครับ
ปีนี้ขายแล้วบ่โอ้โห ครับผม
ได้รับรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของอำเภองานผลไม้น้ำยืน
อ่า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ของอำเภอน้ำยืน
ของอำเภอน้ำยืนนะครับครับพี่น้องครับผมก็สิเอาภาพ ที่เป็นภาพ ได้รับรางวัลขึ้นปกคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำได้พี่น้องเด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
แมคโครมือแมคโครมาแล้ว
เอ้ย
<laughs>
อ่ะคุณสมยศนะครับ
ครับ
อยากให้คุณสมยศเนี่ยฝากไปถึงพี่น้องที่มีพื้นที่ดินทรายคิดจะปลูกทุเรียน อ่าบ่ต้องวิตกกังวลนะครับเพราะว่า ได้เฮ็ดแน่นี่ครับฝากถึงพี่น้อง
อ่า พี่น้องที่เป็นดินทรายที่กลัวนะครับกลัวปูดกลัวตายกลัว ปลูกแล้วจะตายไหมปลูกแล้วจะได้กินผลไหมนะครับเราทำลักษณะนี้ยกโคกขึ้นมาผมรับรองว่าได้กินผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นะครับ การที่ยกโคกเนี่ยมันมันทำให้ดูแลรักษาง่ายทุเรียนรากไม่เน่านะครับตัวนี้น้ำน้ำก็จะไม่แฉะนะครับอ่าคือน้ำมันจะไม่แฉะ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ได้ผลแน่นอนครับผม
ครับผม ครับคุณสมยศครับผมอีสาน ยูทูป มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณสมยศหลายๆนะครับที่มาอ่าดูแลและก็ให้ข้อมูลรายละเอียดในการเฮ็ด ปลูกทุเรียน
ครับ
ต้นคู่
ต้นคู่ครับ
และก็ยกโคก
ยกโคกครับ
ยกโคกนะครับ พี่น้องครับอ่าถ้า พี่น้องสนใจจังใดนะครับกะโทรมาสอบถามคุณสมยศได้นะครับเอ้าเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ศูนย์เก้าแปดแปดเก้าสามหกสองหนึ่งแปดนะครับ
ครับผม
ทางช่อง อ่าอีสาน ยูทูป
ครับผม
ก็ได้นะครับครับ
ครับพี่น้องครับ หวังว่าพี่น้องได้ เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับคงสิถูกใจบ่หลายกันหน่อยนะครับ เป็นแนวความคิด ปลูกทุเรียน ยกโพนยกโคกนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ดินทราย คุณสมยศเพิ่นก็ยืนยันนะครับว่าเพิ่น เฮ็ดได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ของเพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จแล้วครับ ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง จุดเริ่มต้น ที่ลงมือเฮ็ดมื้อเช้านะครับ ตกช่วงบ่ายมากกับฝนตกครับพี่น้อง แนมเห็นหงอยู่นั่นก็ตกแห้งพอสมควรอยู่ครับผม ซึ่งสิประสบความสำเร็จหรือบ่นั่นนะครับก็ให้พี่น้องเฮาติดตาม เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผมท้าวคำผง อีสาน ยูทูป กะขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ